กล้าได้กล้าเสียกล้าพูดกล้าตัดสินใจ
อืม อือฮึ
กล้าหัก
แอนหมื่นศรีชี้ดวง
สวัสดีครับหมื่นเทวฤทธิ์ครับ
สวัสดีค่ะ อาจารย์ศรีค่ะ ชี้ดวงดาวเกตมหาอุด ดาวพุธเกษตร ราศีมังกร กล้าได้กล้าเสีย
กล้าได้กล้าเสีย ก่อนรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากช่องของเรานะครับ
สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ ท่านสามารถทักจองคิวทางไลน์ได้เลยค่ะ มหาอุดหมายถึงอะไรนะคะ หมายถึงสูงส่ง ทรงเกียรตินะคะ มีพลังเยอะมากนะคะ ส่วนความหมายของดาวเกตก็คือนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ sixth sense รวมทั้งนะคะ เรื่องที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศทุกเรื่อง ดาวพุธได้ตำแหน่งเกษตร เกษตรคือมั่นคงราบรื่นเสถียรนะคะ มั่นคงเลยนะคะ แล้วความหมายของดาวพุธอีกอย่างหนึ่งก็คือตามความหมายดาวนะคะ คิดพูดอ่านเขียน เป็นตัวแทนของการพูด การคิด การเจรจานะคะ การย่อความขยายความ การติดต่อเจรจานะคะ ปากท้อง การกินอยู่ หรือคำพูดของเรานะคะ เป็นตัวแทนของดาวพุธทั้งหมดค่ะ
พุธที่อยู่ตรงนี้มันทำให้ชาวราศีมังกรเนี่ยกล้าได้กล้าเสีย
อืม
กล้าพูดกล้าตัดสินใจ
อือฮึ
กล้าหัก
อืม
และกล้าที่จะยอม
อือฮึ
บางคนมองว่าเฮ้ยเรื่องนี้มังกรไม่ควรยอม
อืม
ก็ฉันอยากยอมอ่ะฉันจะยอมทำไมล่ะอะไรเงี้ยบางทีมีเหตุผลแบบไม่จำเป็นต้องมีเหตุผลอะอะไรแบบเนี้ยมันมีมันมีเกณฑ์เรื่องพวกนี้เหมือนกันคราวนี้คำว่ากล้าได้กล้าเสียของชาวราศีมังกรเนี่ยมันจะเป็นมุมได้มากกว่าเสีย
ใช่ อือฮึ
นะครับเรือนอุดเรือนหนึ่งของเกตเนี่ยคือราศีกุม
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่ดาวเกตเนี่ยสถิตหนึ่งในสี่เรือนก็คือมิถุนสิงห์ธนูกุมเนี่ยมันจะสัมพันธ์เรื่องเงินของชาวราศีมังกรโดยปริยาย
อือฮึ อืม
เพราะฉะนั้นเกตเข้ามุมอริต่อให้เป็นอริมันก็จะดึงเรื่องเงินมา
อือฮึ
เงินที่มาจากการกล้าคิดกล้าตัดสินใจ
อืม
ชาวราศีมังกรไม่ว่าจะคิดตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องของเงินในในมุมที่ดีหรือไม่ดีท้ายที่สุดแล้วมันจะมันจะให้ประโยชน์กับชาวราศีมังกรในที่สุด
อืม
นะครับส่วนดาวพุธที่อยู่ในเรือนอริแล้วเป็นเกษตรเนี่ยชาวราศีมังกรเนี่ยมันก็จะมีปัญหาเรื่องการสื่อสารเหมือนกัน
อือฮึ
นะบางทีเรื่องไม่ควรพูดก็พูดไอ้เรื่องน่าพูดก็กลับไม่พูด
อืม
นะครับแล้วชาวราศีมังกรก็จะกลายเป็นคนพูดตรงๆพูดขวานผ่าซากไปโดยปริยายในช่วงนี้นะครับแล้วกลายเป็นคนพูดแรงแต่ข้อดีคือพูดอะไรแล้วคนฟังคนเชื่อมันทำให้ชาวราศีมังกรก็ต้องระมัดระวังคำพูดไปโดยปริยาย
อืม อืม
ถ้าพื้นเพของคุณธรรมชาติของคุณคุณเป็นคนพูดแรงคุณก็แรงตามสไตล์ของคุณอ่ะคุณจะแรงมากกว่านี้คนก็ฟัง
อือฮึ
แต่ถ้าโดยปกติคุณไม่ใช่คนแรงแล้วคุณมาแรงเอาช่วงนี้บอกได้เลยเสียทันทีลบทันทีเมื่อก่อนคุณยอมอ่ะเขาจะด่าเขาจะโพสต์อะไรคุณอ่ะคุณยอมแต่ตอนนี้อยู่ดีๆคุณแข็งก้าวขึ้นมาคุณจะกลายเป็นคนเฟกคนคนคนแสดงทันที
อือฮึ
บางอย่างมันค่อยๆขึ้นไปทีละขั้นละขั้นมันมีเวลา
อือฮึ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากแสดงศักยภาพแสดงได้คุณมีเวลาอยู่แล้วสิบเก้ากรกฎาคมถึงสามสิงหาเนี่ย
อืม
คุณสามารถค่อยๆไต่ระดับความแรงความ แบบความตรงความชัดเจนเนี่ย
อืม
เมื่อก่อนเนี่ยเราทำอะไรแล้วเราคลุมเครือเราไม่ชัดเจนเราค่อยๆทำให้มันชัดขึ้นชัดขึ้นในช่วงเนี้ย
อืม
มันจะได้ผลดีแล้วมันจะส่งผลทางด้านการเงินชัดเจน นะ
อือฮึ
ชาวราศีมังกรสิ่งหนึ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือ คุณจะเจอศัตรูแบบ ตัวเอตัวเก่งตัวเจ๋งตอนนี้ถ้าเรามีปัญหากับใครนะคนคนนั้นไม่ได้ธรรมดาแน่นอน
อืม อือฮึ
นะครับอย่าไปคิดว่า จะชนะใครที่เป็นคู่แข่งหรือศัตรูเราด้วยคำพูดไม่มีทาง
อือฮึ
ถ้าคุณจะชนะเขาต้องชนะด้วยหลักฐานหรือเอกสารเท่านั้น
อืม
นะครับช่วงนี้พูดไปก็เสียเปล่าๆนะครับเพราะฉะนั้นชาวราศีมังกร
อือฮึ
เก็บคำพูดไว้ในชาวจำเป็นเท่านั้น
อืม โอเค อีกในมุมหนึ่งนะคะ ถ้าชาวลัคนาราศีมังกรในช่วงนี้นะคะ
อือฮึ
สมมุติว่าคุณมีความรู้ในแนวการพูด แนวงานสอนนะคะ แนวงานพลิกแพลงนะคะ หรือเรื่องบางอย่างที่เราจะริเริ่ม กล้าที่จะเปลี่ยนแปลง อันนี้ถือว่ามีโอกาสประสบผลสำเร็จมากทุกเรื่อง อย่างเช่น ไปต่างประเทศ ไปเรียนต่อย้ายบ้านนะเปลี่ยนเรื่องเกี่ยวกับเรื่องงาน
อืม
เรื่องความเจริญรุ่งเรืองของเรานะ ที่เรามองว่าเฮ้ยที่ผ่านมามันไม่โอเค ฉันจะเปลี่ยนงานย้ายหนีข้างบ้าน หนีข้างบ้านไม่โอเคนะคะ เอาเขาเรียก เขาเรียกว่าเป็นศัตรูกับใครก็แล้วแต่ ช่วงนี้ฉันหักทันทีนะคะ ฉันพร้อมไฟนะคะ อันนี้คือความหมายว่ากล้า แล้วถามว่าเปลี่ยนโอเค แต่อย่าไปมีมุมมีปัญหาหรือแบบถึงที่สุดอะ ทะเลาะจนถึงที่สุดอันเนี้ย
อืม
อย่า เพราะว่าช่วงจังหวะ ยี่สิบ วันเนี้ย คุณไม่ชนะเขาหรอกเอาตรงๆนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นให้เลยก่อน บอกว่าอาจารย์หนูเปลี่ยนแล้วเนี่ยนะคะ แต่ขอไปฉะมันซะหน่อย ให้เลย ยี่สิบ วันนี้ก่อน
อืม
คุณค่อยกลับไปฉะนะคะ อันนี้จำไว้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เปลี่ยนแล้วดีไหม เปลี่ยนดี แต่อย่าไปมีศัตรูหรือเอาให้ถึงที่สุดในช่วง ยี่สิบ วันนี้นะคะ ผ่านไปก่อนแล้วเราค่อยเรียกคืน อันนี้คือความหมายที่อาจารย์บอกทั้งเรื่องที่ควรทำและเรื่องที่ระมัดระวัง อีกอย่างหนึ่งนะคะ ในมุมของผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ การเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ มีโอกาสที่ผู้หลักผู้ใหญ่จะเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ มีปัญหาสุขภาพนะ หรือนะคะ คนทางไกลนะ กลายเป็นศัตรูกับเราก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นในมุมนี้อันนี้ต้องระมัดระวังนะคะ ทำอะไรเราต้องคิดนะคะ ต้องตัดสินใจให้ดี ต้องพูดให้ดีนะคะ ต้องระมัดระวังในมุมนี้ รวมทั้ง ถ้าคุณมีข้อพิพาทนะคะ อย่าเพิ่งชนในช่วง ยี่สิบ วันนี้นะคะ เพราะว่าเอกสารสัญญาคุณยังไม่เปิดเผย คุณมีเอกสารสัญญาที่มันยังเป็นความลับหรือคุณไม่สามารถที่จะเอาออกมาได้เพื่อต่อสู้ เพราะฉะนั้นให้ผ่านช่วงนี้ไปก่อน แล้วหลังจากนั้นคุณจะมีเอกสารสัญญาที่แบบเอาไปต่อสู้ได้แล้วชนะนะคะ
ถ้าจะต้องชนกับใครในแง่ของกฎหมายในช่วงนี้นะครับ
อืม อืม
แนะนำว่าช่วงนี้ให้เก็บหลักฐานเก็บข้อมูลแล้วหลังสามสิงหาค่อยค่อยชน
ใช่ค่ะ
อืม คราวนี้มาในเรื่องของการมูบ้าง
อืม
นะครับ จะแนะนำชาวราศีมังกรนะครับ ให้มูกับสัตว์เลี้ยง
อือฮึ
อ่า ทำบุญเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยง
อือฮึ
ไถ่ชีวิตโคกระบือทำบุญสุขภาพ
ค่ะ
ทำบุญด้วยเงินสด
อืม
นะครับ แล้วที่สำคัญเลย ปุบปับฉับพลัน อยากไปไปเลย อยากทำทำเลย
ค่ะ
ส่วนทำแล้วจะเสริมหรือว่าจะขอพรเรื่องอะไร ดูที่ไพ่อาจารย์ศรีครับ
ค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ โอ้ นะคะ ในดวงมีการเปลี่ยนแปลงชัดเจนนะ
อืม
อย่างที่อาจารย์ศรีบอกนะคะ ย้ายบ้านไปต่างประเทศอีข้างบ้านน่ารำคาญกูย้ายบ้านหนีแม่ง
อืม
<laughs> แต่ถ้าคุณรอหลัง ยี่สิบ วันนี้ไม่แน่นะ ข้างบ้านอาจจะ
อาจจะย้ายหนีเรา <chuckles>
ย้ายหนีเรา เราไม่ต้องเปลืองนะคะ
เออ
เพราะงั้นก็ดูสถานการณ์ ถ้าไม่มั่นใจนะ มาถามเราได้นะคะ
อา
แต่ว่าทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนแปลงนะ อาจารย์มองว่ามันจะเป็นเรื่องดีๆ แต่ถ้าเกิดว่าคุณจะมีปัญหาชนกับใคร อันนี้อย่าเพิ่งเปลี่ยนแปลง ขอข้อแรกนะคะ คือขอการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะคะ
อืม
ข้อสองนะคะ อันนี้ชัดเจนนะคะ ขอในเรื่องเงินแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์มูทั้งหลายนะ เจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอเงินขอไปเลยนะ เพราะหน้าไพ่นี้คือพระราหู พระราหูเป็นเงินเรา เป็นตัวแทนของสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเจ้าที่เจ้าทางที่แรงๆ เพราะฉะนั้นคุณอยากได้เงิน คุณอยากขออะไรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทางขอเลยค่ะ
อืม
มีโอกาสประสบผลสำเร็จ เรื่องที่สาม อันนี้ชัดเจน ขอเงินและความสบายอกสบายใจนะ ขอฉันอยู่สงบสงบ ฉันมีเงินก็ดีแล้วไม่ต้องไปยุ่งวุ่นวายกับใครนะคะ ขอในเรื่องสองเรื่องก็คือเรื่องเงินและความสุขสงบนะคะ ข้อนี้คุณขอเลยนะคะ แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ควรขอน่าจะเป็นผู้หญิงนะคะ เพราะงั้นนะ อย่างพระแม่กวนอิมอย่างเงี้ย ขอเลย ลูกขออยู่สงบสงบนะ อีศัตรูให้มันห่างหายไกลกันอย่างเงี้ย
อืม
ขอได้ เพราะฉะนั้นสรุปนะคะ ขอการเปลี่ยนแปลงในชีวิตช่วงนี้ขอให้เปลี่ยนแปลงแล้วดี ข้อสอง มูเรื่องเงินสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอได้ตามปรารถนานะคะ ข้อสาม ขอเงินและความสุขสงบทางจิตใจนะคะ คุณจะได้สมปรารถนาค่ะ
ช่วงนี้ครับชาวราศีมังกรเนี่ยไม่ค่อยเป็นลูกรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์เท่าไหร่
<laughs>
นะ รวมถึงผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะครับ ก็เลยจะแนะนำชาวราศีมังกรนะครับ
อืม
น้ำหอมกลิ่นปฐวีธาตุนะครับ กลิ่นพระแม่ธรณี หรือกลิ่นประจำของคนธาตุดิน
ค่ะ
ก็คือชาวราศีมังกรเองด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
ก่อนจะไปที่ไหนนะครับ ให้ขอพรกับพระแม่ธรณี
อือฮึ
ที่บ้านตัวเองก่อน
อืม
นะฉีดเลย ฉีดที่ที่ที่เราขอเนี่ยเราเราจะยืนขอพระแม่ธรณีที่หน้าบ้านเนี่ย
อือฮึ
ฉีดเข้ากลางอากาศเนี่ย
อือฮึ
ขอให้พระแม่ธรณีอำนวยอวยพร วันนี้ลูกจะเดินทางไปขอพรที่นี่ที่นี่นี่
อืม
ขอให้พระแม่ธรณีนำทาง
อืม
นะอันดับแรกนะครับ พระแม่ธรณีฉีดที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วขอพร
อืม
อันดับต่อมา ไม่รักใช่ไหม เสริมเสน่ห์เมตตามหานิยมนะครับ
<chuckles>
น้ำหอมกลิ่นมหาหงส์ ทำให้ชาวราศีมังกรเนี่ยมีเสน่ห์มากขึ้น
ค่ะ
ชวนคุยชวนฟังพูดอะไรก็ชวนฟังเออจะด่าก็ดูเพราะนะอะไรเงี้ยนะชาวราศีมังกร
อืม
เวลาจะคุยกับคนหรือแม้กระทั่งจะไปทะเลาะกับคนนะ
อืม
ใช้น้ำหอมกลิ่นมหาหงส์เสริมเสน่ห์เมตตามหานิยมครับขออวยพรชาวราศีมังกรทุกท่านนะครับ กล้าได้กล้าเสียทุกๆการตัดสินใจของชาวราศีมังกรขอให้ตัดสินใจถูกนะครับทุกๆการกระทำขอให้มีความใช่ขอให้มีความมั่นคงตัดสินใจแล้วทำแล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จครับ
ค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าขออะไรแล้วต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ห้ามพูดสิ่งไม่ดีกระแทก แล้วก็พูดแต่ในสิ่งดีๆ ขอในสิ่งที่ดี แล้วคุณจะสมหวังไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินนะคะ หรือเรื่องต่างๆที่เราปรารถนาค่ะ
ฝากติดตามผลงานของแอนหมื่นศรีในทุกๆช่องทางด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
รับจัดพิธีบวงสรวงและเครื่องบวงสรวงโดยทีมงานมืออาชีพ ไม่ว่าจะตั้งศาลยกเสาเอก บวงสรวงประจำปี บวงสรวงพระแม่ธรณีหรือศาลหลักเมือง ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนชุดเล็กชุดใหญ่เราก็ยินดีให้บริการทักมาสอบถามได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ